สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.พัฒนันท์ หันษาภิรมย์โชคผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาเครือข่ายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะในโอกาสเข้าพบเพื่อหารือจัดทำความร่วมมือการพัฒนาหลักสูตรและยกระดับฝีมือแรงงานทุกช่วงวัยโดยใช้ระบบธนาคารสะสมหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์โดยมีนายศิรภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนายภุชงค์วรศรีประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงานนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานนายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงานนายพิเชษฐ์ทองพันธ์รองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเข้าร่วมณห้องจตุมงคลชั้น 6 อาคารกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์กล่าวว่าความร่วมมือการพัฒนาหลักสูตรและยกระดับฝีมือแรงงานทุกช่วงวัยโดยใช้ระบบธนาคารสะสมหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ลงไปต่อยอดให้กับหลายภาคส่วนจับมือกับภาคการศึกษาและสถาบันการศึกษาหลายๆสถาบันโดยจะใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของแต่ละสถาบันเหล่านั้นมายกระดับฝีมือแรงงานซึ่งในส่วนนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานสามารถทดสอบเพื่อออกใบรับรองความรู้ความสามารถให้ได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเรียนจบระดับปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอกก็สามารถเรียนรู้และทดสอบความรู้ความสามารถของตนเองได้ นอกจากนี้นายพิพัฒน์กล่าวต่อว่าในเรื่องนี้กระทรวงแรงงานมีแนวทางที่จะทำงานร่วมกับ4กระทรวงอยู่แล้วทั้งมหาดไทยศึกษาธิการอว.และแรงงานซึ่งเป็นนิมิตที่ดีที่จะเห็นการทำงานร่วมกันในการยกระดับทักษะฝีมือแรงงานให้สูงขึ้นและเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมในด้านรองศาสตราจารย์ดร.พัฒนันท์ หันษาภิรมย์โชคผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาเครือข่ายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าในนามสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะที่ได้เปิดโอกาสให้เข้าพบและหารือความร่วมมือการพัฒนาหลักสูตรและยกระดับฝีมือแรงงานทุกช่วงวัยโดยใช้ระบบธนาคารสะสมหน่วยกิตหรือเครดิตแบงก์ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเสนอการพัฒนาอาชีพใหม่ๆทั้งอาชีพควบคุมโดรนการเกษตรโดยจะต้องเรียนรู้เรื่องการเกษตรต้องรู้ถึงการบังคับควบคุมโดรนวางแผนควบคุมโดรนรู้พฤติกรรมของพืชต่างๆเป็นความเชี่ยวชาญรวมถึงอาชีพการขายออนไลน์และอาชีพนวัตกรรมการจัดการอีกด้วย